สวัสดีค่ะ นาทีทองเก้าบาทนะคะ กติกาง่ายๆเนาะ กติกาง่ายๆนะคะ สามแชร์ลงกลุ่มนะคะ ไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซ ขออนุญาตให้แชร์เฉพาะกลุ่มที่ขายของนะคะ กลุ่มไหนที่เขาไม่แชร์แม่ๆอย่าแชร์เนาะ สามแชร์ลงกลุ่มนะคะ ถ้าแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมานะคะ กติกาง่ายๆสามแชร์ลงกลุ่มนะคะ แชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อมานะคะ แชร์แล้วพิมพ์คำว่าตาแชร์แล้วตามด้วยชื่อมา จัดนาทีทองนะคะ ตัวละเก้าบาท จัดนาทีทองตัวละเก้าบาท ใครที่แชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมาสามแชร์ลงกลุ่มนะคะสามแชร์ลงกลุ่มงานลิขสิทธิ์แท้แบบนี้นะคะ งานแบรนด์แท้เนาะสามแชร์ลงกลุ่มค่ะ ไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะคะแชร์ลงกลุ่มที่ขายของและที่เขาอนุญาตให้ไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ ใครไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซเปิดสาธารณะเนาะ แชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อมานะคะ แชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อมานะคะ ปีหวัดดีเจ้า อ่ะใครที่เข้ามาแล้วแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมานะคะ ให้ดูงานเนาะสินค้าเป็นงานมือมือหนึ่งนะคะ เป็นงานมือหนึ่งติดแบรนด์แท้ทุกตัวนะคะ ใครกติกาง่ายๆสามแชร์ลงกลุ่มไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะคะ แชร์ลงกลุ่มเฉพาะที่เขาให้แชร์นะคะ กลุ่มไหนที่ห้ามแชร์ลูกค้าอย่าแชร์นะคะ แชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมานะคะ ปีตอนนี้เพจเนี่ยเปิดการไอเห็นข้อความแล้วนะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วเนาะห้าแชร์ลงกลุ่มไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะคะ แชร์ลงกลุ่มเฉพาะกลุ่มขายของเนาะแชร์ลงกลุ่มเฉพาะกลุ่มขายของนะคะ แชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมานาทีทองตัวละเก้าบาทนะคะ นาทีทองตัวละเก้าบาทแจกแบรนด์แท้แบบนี้เลยนะคะ แจกแบรนด์แท้แบบนี้เลย ใครอยากได้นะคะ แชร์ไปค่ะสามแชร์ลงกลุ่มนะคะ ลงกลุ่มขายของเท่านั้นนะคะ ไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซแชร์แล้วคำว่าพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมาแค่สามแชร์เนาะ ขอสามแชร์นะคะ ไม่ ลูกค้าจ๋าแชร์ลงกลุ่มที่ขายของเท่านั้นเนาะถ้ากลุ่มไหนที่เขาไม่ให้แชร์ขอขออย่าแชร์นะคะ ใช่คือตอนนี้มันอ่านคอมเมนต์ขึ้นแล้วนะคะ เมื่อวันนี้กับเมื่อวานอ่านคอมเมนต์ขึ้นแล้วแต่การมองเห็นน่าจะยังไม่เปิดค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะลูกค้าจ๋าสามแชร์ลงกลุ่มไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซค่ะแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมา แชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมานะคะแจกนาทีทองตัวละเก้าบาทนะคะนาทีทองตัวละเก้าบาท เลือกไซส์เลือกลายได้นะคะเลือกไซส์เลือกลายได้เลย ใครที่แชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมาตอนนี้เพจของร้านนะคะโดนปิดการมองเห็นเนาะคนเลยอาจจะไม่เยอะนะคะ รีบมา เอฟ ตอนไม่เยอะนะเพราะถ้าคนเยอะมันแย่งกันนะเดี๋ยวอะ อ่ะ ใครที่แชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมานะคะแม่ค้าจะดูด้วยว่าการมองเห็นเขาเปิดหรือยังแต่คิดว่าน่า จะยังไม่เปิดใครที่แชร์แล้วนะคะ งานเนาะลูกค้าเนาะงานนะคะให้ดูเลยว่าเป็นงานแบรนด์แท้ทุกตัวนะคะ งานเป็นแบรนด์แท้ทุกตัวนะคะสินค้าเป็นแบรนด์แท้ทุกตัวเนาะราคาขึ้นห้างคือร้อยอัพนะคะแต่ร้านเนาะจะมาขายในราคาแค่เจ็ดสิบเก้าบาทนะคะร้านมาขายแค่เจ็ดสิบเก้าบาทนะคะลูกค้าที่เข้ามาใหม่เนาะช่วยแม่ค้าแชร์หน่อยนะคะสามแชร์ลงกลุ่มนะคะไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซเนาะไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะคะนาทีทองเก้าบาทนะคะ วันนี้แจกนะคะวันนี้แจกแต่ขอช่วยแม่ค้าแชร์ลงกลุ่มไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซถ้าแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมานะคะแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมา วันนี้ขอคนดูสักยี่สิบได้ไหมไม่รู้มันเปิดเฟซมาอ่ายังไม่เปิดการมองเห็นนะคะใครที่แชร์แล้วเนาะลูกค้าจ๋าแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมานะคะ ลูกค้าอย่าอ่าถ้าแชร์ลงกลุ่มอ่ะให้แชร์ลงกลุ่มขายของนะคะกลุ่มไหนที่เขาไม่ให้แชร์ไลฟ์สดลูกค้าไม่ต้องแชร์เนาะ งานจะมีตั้งแต่นะคะไซส์สองถึงแปดขวบนะคะสองถึงแปดขวบงานขึ้นห้างเนาะงานแบรนด์แท้มือหนึ่งขึ้นห้างนะคะ ลูกค้าใครที่เข้ามาแล้วขอสามแชร์นะคะแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมานะคะแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมาเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อนะคะ คุณแมมซื้อให้ลูกสาวคุณไหมอ่ะ ใครอยากดูไซส์ไหนนะคะแจ้งมาเลย ขอกดดันคอมเมนต์กดหนึ่งมาค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะแจกเลยเนาะเพราะว่า ไลฟ์อ่ะมันโดนปิดการมองเห็นอยู่แล้วแหละยังไงมันก็คนไม่เยอะอยู่ละ อ่ะแม่ค้าจะแจกให้หนึ่งตัวนะคะแจกราคานาทีทองเก้าบาทหนึ่งตัวพิมพ์อ่าดันหนึ่งมาค่ะ ดันหนึ่งมานะคะให้ลูกค้าดันหนึ่งมาเนาะ ด้านหนึ่งล้างคอมอ่าด้านหนึ่งให้แม่ค้าด้วยนะคะ ใครที่ได้นาทีทองเนาะต้องอ่าใครที่ได้นาทีทองสามารถเลือกในลายนี้ได้เลยนะคะ สามารถเลือกลายใดลายได้เลยแล้วก็ อ่า แล้วก็ต้องมีหลักฐานการแชร์นะคะต้องมีหลักฐานการแชร์เนาะใครที่ได้ต้องมีหลักฐานการแชร์นะคะว่าลูกค้าแชร์จริง ใครที่ได้ต้องมีหลักฐานเนาะ อ่ากดหนึ่งมานะคะกดหนึ่งมาเราจะมาแจกกันเลาะไปไงแบบไปเร็วๆเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวช่วงเที่ยงเที่ยงแม่ค้าจะมารีวิวงานสี่สิบเก้าบาทให้ดูอีก ใครใครที่อยากได้เนาะ ใครที่อยากได้นาทีทองนะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วกดหนึ่งมาค่ะ ใครที่พร้อมแล้วกดหนึ่งมานะคือถ้าไม่ไม่มีใครกดแม่ค้าจะขายแล้วนะ นาทีทองเก้าบาทมีใครอยากได้ไหม ถ้าไม่มีใครอยากได้แม่ค้าจะขายแล้วนะ จริงๆร้านร้านนะคะจะแจก ถ้าแจกก็คือแจกแจกจริงๆนะคะ ถ้าคือถ้าแจกร้านแจกจริงนะ ถ้าไม่มีอ่ะไม่มีแม่ค้าจะขอขายก่อนนะคะ ใครอยากได้ไซส์ไหนให้ลูกค้าแจ้งมานะคะ ใครอยากได้ไซส์ไหนให้ลูกค้าแจ้งมาเนาะ คุณแม่คุณมาเหมาให้ลูกสาวคุณสักสิบยี่สิบตัวนะสิ อ่ะใครอยากได้ไซส์ไหนลูกค้าแจ้งมานะคะน้องจะมีตั้งแต่ไซส์ สองถึงแปดขวบนะคะให้ดูงานหล่อมาก มีทั้งน้องหญิงน้องชายนะคะงานหล่อมาก ถ้าผู้หญิงก็มี สินค้าเป็นมือหนึ่งนะคะเป็นงานลดสต็อกจากโรงงานเนาะแต่ละรอบจะมีลายและอ่ามีแบบไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ไม่เป็นแบบ ใครอยากดูไซส์ไหนนะคะเจ็ดสิบเก้าบาททุกตัว ราคาเจ็ดสิบเก้าบาททุกตัวอยากดูไซส์ไหนแจ้งมาเลยนะคะ ให้ดูว่าลายเขาน่ารักมาก ไซส์นี้น้องสองเอ้ย ใช่ไหมสามขวบ น้องแปะไซส์แปดสิบถึงเก้าสิบใส่ได้นะคะ ตัวนี้ผึ้งเนาะใครรับพิมพ์ผึ้งมานะคะ ตัวละเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ ตัวละเจ็ดสิบเก้าบาท มิกกี้เมาส์นี่หล่อมาก ให้ดูงานเนาะลูกค้างานติดป้ายงานแบรนด์นะคะขึ้นห้างเนาะ ราคาเจ็ดสิบเก้าบาททุกตัวลูกค้าอย่าคิดนานเลยคือ งานราคานี้ หาหาแบบขึ้นห้างอะราคาร้อยกว่านะคะแต่ที่ร้านขายแค่เจ็ดสิบเก้าถ้าลูกค้าอยากดูไซส์ไหนให้ลูกค้าแจ้งมานะคะ ให้ลูกค้าแจ้งไซส์มาเดี๋ยวแม่ค้าจะไล่ลายให้ดูนะคะว่ามีลายไหนบ้าง อ่าอันนี้น้องเจ็ดขวบนะคะ น้องเจ็ดขวบใส่หล่อๆแบบนี้เลย ใช่ไหม ไซส์อาจจะมีทั้งหญิงทั้งชาย ลูกค้าอยากดู โจลองเช็คให้เปิดเราคนดูสิแปดแต่คอมเมนต์ขึ้นก่อน เปิดในใจ ลูกค้าอยากดูไซส์ไหนอะคะ ให้ลูกค้าแจ้งมาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ค้าจะไล่ลายให้ดูราคานะคะ เจ็ดสิบเก้าบาททุกตัว งานคือหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยติดแบรนด์ทุกตัว เจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ เจ็ดสิบเก้าบาท ค่าส่งนะคะ หนึ่งถึงสามตัว สี่สิบบาท ตัวต่อไปบวกสิบค่ะ ค่าส่ง หนึ่งถึงสามตัว สี่สิบบาท แล้วก็ตัวต่อไปบวกสิบนะคะ มีตั้งแต่ไซส์น้องสองถึงแปดขวบค่ะ ลูกค้าจ๋าอยากดูไซส์ไหนเนาะ ผู้หญิงมีเยอะเดี๋ยวไปให้ค่ะ ใครอยากดูไซส์ไหนให้ลูกค้าแจ้งมา เดี๋ยวแม่ค้าจะไล่ลายให้นะคะ จะไล่ไปแบบช้าๆเนาะ เพราะคนดูเราไม่เยอะอยู่แล้วเนาะ อ๋อ นี่ไซส์สาม ไซส์สอง อ่ะ เดี๋ยวจะไปแบบช้าๆนะคะ อันนี้อยู่ที่ไซส์น้องสองขวบนะคะ เป็นแขนรับผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงไซส์น้องสองขวบนะคะ เป็นแขนระบายแบบนี้นะคะ ใครรับเนาะพิมพ์มินนี่ขาวมานะคะ แม่ค้าขอคนพร้อมโอนเนาะ เพราะแม่ค้าจะส่งของให้วันนี้นะคะ ใครรับตัวนี้เนาะ detail เขาน่ารักมาก เหมาะกับร้อนหน้าร้อนบ้านเรามากนะคะ แขนแบบนี้ แขนระบายแบบนี้ ใครรับนะคะ มินนี่ขาวมา สินค้าเป็นมือหนึ่งทุกตัวนะคะ ลูกค้าอยากดูไซส์ไหนเนาะ เจ็ดสิบเก้าบาททุกตัวทุกไซส์ แจ้งไซส์มาเดี๋ยวแม่ค้าไล่ลายให้นะคะ ตัวนี้เป็น มินนี่แขนระบายเหมือนกันนะคะ มินนี่แขนระบายเหมือนกัน ตัวนี้จะออกชมพูโอรสนะคะ ตัวนี้จะออกชมพูโอรสนะคะ งานแบรนด์ทุกตัว สินค้าแบรนด์แท้เนาะ ตอนตัวนี้นะคะ ใครรับเนาะ มินนี่โอรสมานะคะ มันจะออกออกส้มๆ พีชๆหน่อยอะค่ะ ตัวต่อไป My Little Pony เหลือตัวเดียวนะคะ ตัวนี้จะเป็น โพนี่เนาะ ใครรับพิมพ์โพนี่ชมพูเหลือตัวเดียวนะคะ โพนี่ชมพูมีหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็แอนนานะคะ แอนนากับเอลซ่าเพื่อนเขาเนาะ อันนี้ก็น่าจะเหลือตัวเดียวละ ไซส์น้องสองสามขวบขายดีนะคะ ใช่ค่ะ ลายลูกสาวคือไซส์น่ารัก แต่ไม่มีลูกสาวเหมือนกันเลยค่ะ <laughs> อ่ะ ต่อไป ต่อไปตัวนี้ก็น้องสองขวบนะคะ น้องสองขวบ อ๋อนี่น้องขวบ สิบแปด เอ็ม ขวบกว่านะคะ สีแดง อันนี้สองขวบ สองขวบจะมีลายนี้เนาะ ลายนี้ ลายนี้นะคะ โพนี่ แล้วก็มินนี่ มินนี่โอรสนะคะ มินนี่ขาว แล้วก็มินนี่ชมพู น้องสองขวบใส่ได้นะคะ ใครที่อยากได้ไซส์ไหนให้ลูกค้าแจ้งไซส์มานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะไล่ลายให้เนาะ detail ตัวนี้น่ารักมาก ข้างหลังเขาจะเป็นค่อยๆหลังแบบนี้นะคะ เหมาะกับ summer นี้มาก ใครอยากได้ไซส์ไหนลูกค้าแจ้งมาเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าไล่ลายให้ ไซส์หญิงจะมีแค่นี้นะคะ ลายผู้หญิงเนาะ ลายผู้หญิงจะมีแค่นี้ งานน่ารักนะคะ ลูกค้า งานจะเหลือแค่ประมาณ อ่า สี่ร้อยตัวนะคะ มิกกี้หนึ่งขวบ ไม่มีค่ะพี่ หนึ่งขวบ อ๋อ แล้วก็จะมีมินนี่ มินนี่แบบนี้อีกหนึ่งขวบเนาะ เป็นออกสีครีมครีมนะคะ ออกสีครีมนะคะ detail ข้างหลังเขาก็น่ารักแบบนี้เลย ไขว้หลังแบบนี้นะคะ ลูกค้าที่เข้ามาใหม่เนาะ ตัวละ เจ็ดสิบเก้า บาท เป็นงานแบรนด์แท้มือหนึ่งนะคะ เป็นงานแบรนด์แท้มือหนึ่ง ถ้าลูกค้าอยากดูไซส์ไหนลูกค้าแจ้งมานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะวนไลน์ให้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าวนไลน์ให้เนาะ มีทั้งน้องอ่าหญิงและชายนะคะ เริ่มตั้งแต่ไซส์สองถึง แปดขวบนะคะ ใครอยากดูไซส์ไหนให้แจ้งมาเลย เดี๋ยวแม่ค้าจะวนให้ดูนะคะ ว่าจะ ว่ามีไซส์ไหนบ้าง งานมันจะมีไม่เยอะนะคะ งานมันมีไม่เยอะ ตอนนี้เหลือประมาณสี่ร้อยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเนาะอยากดูไซส์ไหนให้ลูกค้าแจ้งนะคะ งานเป็นสินค้ามือหนึ่งนะคะ ราคา เจ็ดสิบเก้า บาททุกตัวและทุกไซส์นะคะ เจ็ดสิบเก้า บาททุกตัวทุกไซส์ งานราคานี้ลูกค้าอย่าคิดนานเลยคือถ้าหมด สี่ร้อย ตัวนี้คือไม่มีแล้วนะคะ จะมีอีกทีก็เป็นอีกงานหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกราคาหนึ่งเนาะ ถ้าอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นงานแก๊ปนะคะ แต่มันจะอีกราคาหนึ่งเนาะ มันไม่ใช่ราคานี้นะคะ ใครที่อยากได้ไซส์ไหนให้ลูกค้าแจ้งไซส์น้องแล้วก็แจ้งเพศมานะคะ อ่า เจ็ดเดือน แม่มันเจ็ดเดือนมีแบบมีลายนี้เดี๋ยวให้ดู เจ็ดน้อง เดี๋ยวให้ดู มันพอดีมัน มัน มัน มันไม่เยอะก็เลยไม่ได้เอาลงค่ะ เจ็ดเดือนใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะคะ F มินนี่หนึ่งขวบ มินนี่หนึ่งขวบเดี๋ยวหนูดูให้นะพี่ อันนี้สามถึงหก อันนี้ไซส์สามถึงหก อันนี้สิบแปด เอ็ม ตัวนี้น่ารักมาก ไซส์น้องขวบกว่าใส่ได้นะ ใส่เดี่ยวตัวนี้น่ารักมาก คือมันมีอ่า อันนี้อ่ะอันนี้ไซส์นี้น้องขวบครึ่งนะคะตัวนี้น้อง สิบแปด เอ็ม เนาะ สิบแปด เอ็ม ตัวนี้น้อง สิบสอง เอ็ม นะคะ สายเดี่ยวแบบน่ารักลูกค้าคืองานอ่ะเป็นงานติดแบรนด์แบบนี้เลยนะคะงานติดแบรนด์แบบนี้เลยลูกค้าอย่าคิดนานเนาะคืองานดีมาก สายเดี่ยวมินนี่ใครรับพิมพ์สายเดี่ยวมินนี่มา หนึ่งขวบอ่ะหนึ่งขวบมีสามตัว แล้วก็ขวบครึ่งมีหนึ่งตัวค่ะ ขวบครึ่งมีหนึ่งตัว ใครจะรับ F มาค่ะ ใครจะรับ F มาเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ค้าจะไป แป๊บเดียวเพราะว่าเดี๋ยวแม่ค้า หนึ่งขวบได้เลยค่ะพี่ อ่ะเก็บไว้ให้พี่หนึ่งตัวนะคือน่ารักมากลูกค้าอยาก งานอ่ะติดแบรนด์ทุกตัวเป็นแบรนด์แท้นะคะงานขึ้นห้างทุกตัวเนาะ สวัสดีค่ะ เข้าแม่จ๋าเข้ามาแล้วอยากดูไซส์ไหนแจ้งมานะคะ งานตัวนี้เนาะจะตอนนี้จะเหลือไซส์หนึ่งขวบสองตัวนะคะแล้วก็ขวบครึ่งหนึ่งตัวนะ เพจโดนปิดกั้นการมองเห็นอ่ะอยากร้องไห้ อันนี้ไซส์น้องสามถึงหกเดือนนะคะ น่ารักมากสามถึงหกเดือน สามถึงหกเดือนมีอยู่ประมาณ สี่ สี่ห้าตัวนะคะ อยากดูไซส์ไหนให้ลูกค้าแจ้งมานะคะ F มินิครีมมินิครีมใช่ไหมคะพี่ได้ พี่มันเดี๋ยวน้องดูแป๊บนึงมันเป็นขวบครึ่งได้เนาะเอาขวบครึ่งเนาะ เป็นสองตัวนะคะ อันนี้สามถึงแปดขวบนะคะไซส์นี้เนาะไซส์สามถึงแปดขวบ ไซส์น้องสามถึงแปดขวบนะคะเอ้ยสามถึงหกเดือนขอโทษด้วยค่ะตัวนี้ไซส์สามถึงหกเดือนนะคะ น่ารักมากมีแค่ห้าตัว เป็นงานแบรนด์แท้ลูกลูกค้าขาไปที่ห้างอ่ะ ไม่ได้แน่นอนไหมคะรับประกันราคาเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ เจ็ดสิบเก้าบาทไม่ได้แน่นอนเนาะอ่ะใครอยากได้ไซส์ไหนระบุไซส์มาเดี๋ยวแม่ค้าวนไลน์ให้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าวนไลน์ให้ สีครีม งานหล่อๆน่ารักน่ารักสวยๆเลย งานอะเป็นแบรนด์แท้เลยเห็นไหม งานเขาน่ารักนะคะ สินค้าติดแบรนด์ทุกตัวนะคะ อ่ะมีอีกไหมมีเพิ่มไหมคะ มีใครอยากดูไซส์ไหน แจ้งไซส์แล้วก็เพศน้องได้นะคะ เดี๋ยว สักเที่ยงไหมคะจะไปไลฟ์อ่ารีวิวงานสี่สิบเก้าต่อนะคะ อ่ามีไหมเอ่ย มีเพิ่มไหมคะ ใครอยากได้เนาะให้ทักแชทได้เลยนะคะ งานหล่อๆสวยๆมีเยอะเนาะ ทักแชทได้เลยนะคะ แม่ค้าจะขออนุญาตจบไลฟ์เนาะ ถ้าไม่มีใครเอฟแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ